สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กัน เราจะมาเล่น map map นี้แล้วกันครับ map Beatbox โอเคครับไปไปเล่นกันเลยครับ ทุกคนดูนะครับ นี่ จี จี Easy อืม เออ ง่ายๆนะครับ Easy นี่ easy ครับ easy easy สุดๆ นี่ easy มาก เห็นไหมครับ ดูความ easy ของมัน easy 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 นี่ครับ ง่ายๆ ง่ายๆนะครับง่ายๆง่ายๆ มันไม่ยากเลยสักนิด เออฮะ เมื่อกี้ก็ แป๊บนึงนะครับ จะไปนี่กันเลยนะครับ ผมจะใส่ checkpoint ไว้นะครับ เวลาตายมันจะได้ไปเกิดตรงนั้นเลย นี่ครับง่ายๆ พอใส่ checkpoint มันก็ง่ายขึ้นนะครับ ไปครับ หมดแล้วครับ นี่บอกแล้วครับมันง่ายๆ นี่ง่ายๆ เฮ้ยอ้าว แป๊บนึงนะครับอืม มันเป็นไปได้ไง โอ้ แล้วครับ ง่ายๆ จะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ครบแล้ว จบแล้วครับนะ นี่ อย่างนี้เลยครับ มาดูซิว่าจะยากแค่ โอ้ เราจะมาเล่นสักอันนี้แล้วกันครับ อันนี้ อันนี้จบเดี๋ยวก็จะจบคลิปปิดคลิปเลยนะครับ มันก็ดูง่ายๆ โอเค ก็ง่ายๆ ยังไม่มีปัญหา เริ่มมีปัญหานิดหน่อยนะครับ อืม อู้มาแล้วครับ มา โอ้ เออ ป่ะมาขอครับ เริ่มมาแล้ว มาครับ ง่ายๆ โอ้ โอ้โห มันต้องกระโดด ตรงนี้คือห้ามโดนน้ำใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไปครับ ไปกันต่อง่ายๆ easy เราจะไม่หัว ไปกันต่อครับ ไป เราจะไม่หัวร้อนกับเกมแค่นี้แล้วครับ อืม อืม โอ้ย ไปครับ อืม อ่ะ ชนะแล้วครับ อืม งั้นวันนี้คลิปก็ประมาณนี้แล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปไป